โอ้ดูทำกันดู
ดูสิ
โธ่เอ้ย
เราได้ยินมาว่าท่านเป็นผู้รอบรู้ไม่ใช่เหรอน่าประหลาดที่หนามน่ะตำท่านได้ด้วย
ตั้งแต่นี้จะไม่มีใครเชื่อว่าท่านเป็นมหามุนีอีกแล้วเรากระจายหนามไปทั่วหมู่บ้านนี้นะไม่ต้อนรับท่านหรอก ท่านนะมาขอทานทุกๆวัน
ไปสิไปมาทางไหนไปทางนั้นเลย
ข้าอยากขอร้องพวกท่าน ให้ข้า ได้มาบิณฑบาตในหมู่บ้านพวกท่านเถิดนะ
ก็ได้ ถ้าอยากขอทาน ก็จงหลั่งเลือดของท่านซะ อ้าว
สุมิตร ถ้าเจ้าทำความสะอาดถนนเจ้าจะถูกขับไล่จากหมู่บ้านนะ ไม่เชื่อเลย เชิญท่านเข้าหมู่บ้านได้มีหลายคนอยากใส่บาตรให้ท่านยกเว้นพวกเขาเหล่านี้
อย่าแตะตัวข้า
ฮะ
แม้แต่เงาของข้า ก็ทำท่านแปดเปื้อนได้
ทำไมข้าต้องแปดเปื้อน เจ้าเองก็เป็นมนุษย์เหมือนกับข้า แค่มนุษย์แตะตัวกัน จะทำให้คนอื่นแปดเปื้อนได้ยังไงเล่า มีแต่ความโลภ ความเกลียดกิเลสและความอยาก ที่ทำให้คนเรานั้นแปดเปื้อน คนอย่างเจ้านั้น มีความรักอยู่เต็มเปี่ยม มีแต่จะทำให้ทุกคนนั้นเป็นสุข และไม่ทุกข์
ท่านเป็นมุนีแบบไหนกัน ถึงไม่มีความรู้เรื่องสีผิวและวรรณะ
แค่แต่งตัวเป็นนักบวชไม่ทำให้เป็นนักบวชได้หรอก
เจ้ามันคือนักบวชจอมปลอม
คนที่แย่งชิงความเป็นมนุษย์จากมนุษย์ด้วยกัน คนนั้นต่างหากที่จอมปลอม ถ้าพวกเจ้าพอใจที่เจอ กล่าวหาว่าข้าคือคนคนนั้นล่ะก็ งั้นก็เชิญเถิด แต่แม้แต่เขาคนนี้ ก็มีชีวิตเหมือนกับเรา การกดขี่เขา พูดจาเหยียดหยามเขา คือการกระทำของคนจอมปลอม
ข้าขอบอกว่ามันคือศาสนาของเรา ไม่ใช่การกระทำของคนจอมปลอม
เขาเองก็ เกิดมาจากดินเช่นเดียวกับ มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ การแบ่งแยกคนสองคน เท่ากับกล่าวร้ายพระผู้สร้าง ถึงแม้เรา จะโยนสิ่งสกปรกขึ้นฟ้า แต่ฟ้าก็ไม่ต่ำลงมา แต่สิ่งสกปรกนั้น จะย้อนกลับมาหาเราเอง ฟ้านั้นมิได้แบ่งแยก มันคุ้มหัวพวกเรา เหมือนเป็นบิดาของเราคนหนึ่ง แผ่นดินนี้ ผลิตธัญญาหาร มันไม่แบ่งแยกเราเช่นกัน สายลมพัดความเย็นให้เราเท่าเทียมกัน ส่วนน้ำแก้กระหายให้กับเราทุกคน ก็แล้วในเมื่อ ธรรมชาติไม่แบ่งแยกใคร แล้วมนุษย์เราจะแบ่งแยกกันทำไม
ถ้าเป็นแบบนั้น ทำไมท่านถึงไม่บวชพระให้เขาล่ะ
เป็นแบบนั้นก็ดีเหมือนกัน สุมิตร เจ้าอยากบวชเป็นพระไหม
ข้าเป็นจัณฑาล ให้ข้าเป็นพระเหมือนอย่างท่าน ข้าคงไม่คู่ควร
ถ้าความเจ็บปวด ของคนอื่นทำให้เจ้าเจ็บ นี่แหละเหมาะแล้ว ไม่มีคุณสมบัติอื่นที่ดีกว่านี้อีกแล้ว ข้าพุทธ ยินดีรับสุมิตรคนนี้ มาเป็นพระในกลุ่มของข้า
ไม่เคยมีใคร พูดกับข้าด้วยถ้อยคำแบบนี้มาก่อน วันนี้ข้าได้รับความรัก เป็นครั้งแรกที่ข้ารู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ ข้าหวังว่าตัวเอง คงไม่ทำอะไรนอกรีต
เจ้าสบายใจได้ ไม่มีอะไรนอกรีตหรอก ทุกคนต่างมีสัมมาสติ ต้องใช้ความสามารถให้เต็มที่ ต้องกลับไปสู่เกียรติของตัวเอง เส้นทางของข้า คือความรัก ที่พร้อมต้อนรับทุกคน คงคา ยมนา อิรวดี สรายุ และมหิ เหมือนแม่น้ำเหล่านั้น สุดท้ายแม่น้ำทุกสายจะไหลลงมหาสมุทร มันไม่มีความแตกต่าง และไม่มีศักดิ์ศรี เหมือนกับคนที่ ตัดสินใจออกจากบ้าน และมาร่วมเดินทาง บนเส้นทางแห่งความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์ หรือว่ากษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นไวยสยะหรือสูตร ทุกคนต้องไหลลงมหาสมุทร น้ำตาของคนมีรสเค็ม เลือดของคนนั้นมีสีแดง คนเรา สร้างความแบ่งแยกก็เพื่อกดขี่คนอื่น วันนี้ ข้าขอยุติการแบ่งแยกนี้ วันนี้การบวชของพระสุมิตร จะเป็นก้าวย่างของการปฏิวัติ เราจะพบอันตรายมากมาย เราจะถูกหลายคนเหยียดหยาม แต่ความจริง จะยังคงอยู่แม้ในยามภัยมา